สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะพาไป วิ่ง Tanaosri Trail นะครับ ระยะ ยี่สิบ ยี่สิบ กิโลครับ ต้นพึ่งเทรล ต้นพึ่งใช่ไหม เออ ต้นพึ่งนะครับ หลังจากเมื่อวานนี้วิ่ง สามสิบ โล มาเรียบร้อยแล้ว สามสิบ night วันนี้คือ ยี่สิบ day นะครับ เดี๋ยว เราไปกัน โอเค
นักวิ่ง ยี่สิบ กิโลเข้าจุดสตาร์ทได้เลยนะคะ ขนมได้คนละหนึ่งชิ้นนะคะ นักวิ่งหิวขนมได้คนละหนึ่งชิ้น
Whoa, that's a lot. A lot of you. Whoa, let's go. โอ้โหทรงผมน่าเอ็นดูมาก
ทำไมดีเนฟเราอ่ะ โอเค โอเค
And here we come, twenty K, they start nine years anniversary. Tanaosri Trail twenty twenty-three. Be back, be stronger.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ง่วงแล้วอ่ะ ครับขอบคุณครับ ง่วงแล้วเนี่ย เอาดิเทป
จะวิ่งกี่
จะวิ่งกี่รอบเนี่ยจะวิ่งกี่รอบ
ten K, we start at seven thirty.
ไปแล้วครับ ครับเราก็จะ วิ่งผ่าน เส้น ถนนมานะครับ นี่ตัดเข้าทางดินครับ เตรียมจะขึ้นเขา สวัสดีครับอาดี
โอ้มี back to back ไม่อยากขัดใจโค้ช
ไม่อยากขัดใจโค้ชโค้ชให้ไม่ให้วิ่งอัลต้า
อ๋อ ก็เลยผัดไป
ทำไมยากจังงานพะนาวเนี่ย
สนุกไหมอะสามสิบโล
ดีครับ
รีวิวหน่อย
พี่ไอดี
รีวิวหน่อยดิ
ดีฝุ่นเยอะร้อนผมว่าช่วงแรกร้อน
ใช่ มันไม่ตกฝนไม่ตกเลย
คนดีเอฟกันกระจุยกระจาย
อืม อากาศ
เฮ้ยไปละ
ครับ
เมียรอ
ไหนอะ
เซ็กซี่มาก ครับ <coughs> ฟันแม่เลยอย่าเสียงดัง โอ้โหแดด
ใช่ครับ
สวัสดีครับเป็นไงบ้าง
ก็เที่ยวที่สองครับ ก็
เที่ยวแรกไปไหนมา
ไปประทับช้าง
รับช้าง
ครับ
เท่าไหร่ครับระยะ
ระยะยี่สิบห้า
อ่า อันนี้คนละเรื่องเลยนะ
แต่ระยะจริงๆใช่ครับ แต่ระยะเอ่อประทับช้างก็ลาบหน่อยแล้วไปขึ้นสองสูง
อ่าครับ
เกณฑ์เจ็ดร้อย เป็นเกณฑ์พัน
ดีดีแสดงว่า ค่อยๆโปรเกรสไปดีครับ ดีดี
ไปท้อบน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 ยอดครับครั้งแรก
อ๋อจะนาวสีที่มีท้อหลายท้อเลยครับ เนินแรกก็ท้อแล้วเนี่ย
รับน้อง
นี่
เวลคัม
รับน้องนะครับ เริ่มแล้ว
มี
มา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาเลย
ตามผู้ใหญ่
มามา
บ้านผานกกกที่เชียงใหม่แกย้ายหมู่บ้านมาไกลมากเลยตอนนี้ เดี๋ยวแกจะพาขึ้นเขาแหลมบ้านพี่นะครับ
เดี๋ยวเราไม่ได้ไปเขาแหลม
ไปไหม
อันนี้เนินรับน้อง
โอเคขอบคุณครับ
ครับ สวัสดี เป็นไงบ้างทุกท่าน
ไม่มีใครคุยด้วย
เนี่ยพอเรา วิ่งช้าลงเราก็จะเห็น ฉาก ต่างๆที่ชัดเจนขึ้น
เอางี้ญาติเดินก่อนนะเออเออ
ขึ้นนิ่มดี
วิ่งลงเขาอะเหรอ
อืม
คือไหลไหลลงหน้าผาอย่างเงี้ย
ไม่ครับก็วิ่งลงไปอย่างนี้แหละ แต่มันหนึบเท้ากว่ามันเกาะเท้ากว่าจริงจริง นี่ลงสองร้อยเมตรทำเป็นดีดา มึงโดนเขาเขียวไปสามโลแล้วมึงจะร้อง ไม่ต้องแตะไปเลย
นี่คือ
อืม
โอ้โหพี่ พี่ถ่ายไว้เป็นหลักฐานด้วยนะ
อย่าเก่งอย่าเก่ง
เก่งนะสบาย
เราก็ไม่ได้เอามานะ
ขึ้นสี่ร้อยอ่ะค่อยๆไป
เออไปแล้วครับ กำลังขึ้นเนินอนันต์นะครับ
แต่ป้าปิดปิดเครื่องหนีแล้วนะ
ใช่ไหม
เจอกัน
เจอกันพรุ่งนี้
ที่ออฟฟิศ เจอที่ออฟฟิศ
เฮ้ยไปออฟฟิศก็เก็บอาการหน่อยนะเราอ่ะ
เออว่ะ
เก็บอาการว่าว่าไม่เหนื่อยเหรอ
ไม่เหนื่อย
โอเค
จะได้ไปหลอกมันอีกกันเหรอ
เออ มีใครมาอีกไหม เด็กเทวาเนี่ยฮะ
ทิศไงทิศไงพี่จอร์จเชิญทิศเลย
ไปไหนวะ เป็นไงบ้างครับ
สู้ๆครับ
ไปล้มที่ไหนมาเนี่ย
ล้มเมื่อกี้ล้มรู้ได้ไงคะ
อ๋อ
กระก้นเละเทะโถเธอ
กางเกงเราลายสวยมากนะครับ
แหม เราอะ
อ้าว ไม่ใช่หมายถึงว่ามันเลอะโคลน
นี่ครับ ชีวิตผมนะครับ
โอ้ย ไปแล้ว
มากอดไปนู่นละ
เออ มีคน
ครับ ข้างบนน่ะเนิน
เนินครับเนิน กำลังใจมาเลยครับ
ปักขึ้นมา ทรงอย่างอีลิทเลย
อุปกรณ์
ขึ้นมา เร็วๆมีลีลาเยอะเร็วๆพี่หาหินเครื่องกันขึ้นมาหน่อยได้ไหม
พี่อย่าเปลืองหินเลย
มา
วิ่งดุกดุก
ไปกอจ๊อกไป เจอของตกครับผมจะรวยแล้ว ครับ อันนี้เรียก ซี พี อะไรนะ
ดับเบิลยู เอส บี เก้าโจรครับ น้ำตกเก้าโจร
สิบโมงยี่สิบเฮ้ย รอไปเดี๋ยวก็ ดี เอฟ เลยนี่
เติมน้ำไหมคะ
ไป ดี เอฟ เลยดิ ได้ไหม
เติมน้ำเต็มออกได้ออก
เขาเขียวก็ไปแล้วนะเมื่อวานเนี้ย
ฮะ อ๋อ เออ ลง
ไม่ต้องไปแล้วนะจริงๆแล้วอ่ะ
แล้วแต่แล้วแต่ ไม่วันนี้อากาศดี
จริงเหรอวะ
ก็ดีกว่าเมื่อวานนะ
อืม ไปละ ตอนนี้ก็ออกจาก น้ำตกเก้าโจรนะครับ ตอนนี้เก้าห้าศูนย์ cut off ไปสิบสองศูนย์ครับอีกครึ่งชั่วโมง cut off แม่ ก็ลัดเลาะน้ำตกมาเรื่อยๆนะครับ เป็นหินล้วนๆเมื่อยเท้าหมดแล้วเนี่ย เพียฝั่งตรงข้ามก็เป็นแบบนี้ โอเคเนี่ย น้ำตกเก้าโจร
ทำไมหรอ เจ็บ กินเกลือแร่
เหนื่อยนะเนี่ย เหนื่อยเนี่ยทำไมเล่น ขาหมด ว้าว เอาดิ ตกก็ไม่ตก สนามหน้าสนามไหนนี่
สนามหน้าพี่
เออ
น่าจะไปเพชรเทลครับ
เพชรไปเท่าไหร่
น่าจะลงสี่สิบ
เออคิดอยู่เหมือนกัน
สี่สิบถ้าไม่ซ้อมก็คงเดินเล่น
เออ
ผมแต่ไม่เคยขึ้นมาแบบขนาดนี้
นี่ครับ เทรลแรก เสด็จเสดาไหมครับ
โอ้โห
ถึงใจวัยรุ่นไหมครับ
ถึงใจมากครับรู้เรื่อง
คือ จบที่นี่ได้ ก็ไม่มีอะไรยากแล้วครับ จริงครับ
จบไหมเนี่ย
ขอท้าชน ยี่สิบ
อ๋อ
เทรลทุกสนามได้เลย
อะไรของ เดี๋ยวเรียกว่า ทางวิ่งเรียกว่าทางปีน ขามันจะกลับฟื้นกลับมันจะกลับฟื้นกลับมาไหม ก็ต้องฟื้นเนาะ
ฟื้นสิ
ฟื้น
อย่ามานึกถึงฟื้นไม่ฟื้นนึกถึงเอาชีวิตให้รอดจากป่าให้ได้ก่อน เพลงพี่เบิร์ดมึงร้องได้เลย กลับตัวก็ไม่ได้ ให้ไปต่อไปก็ไปไม่ถึง
นี่
ตรงทางลงมันเป็นลวดหนามไม่ใช่พี่มันมี
ไงบ้างครับวีท
อ๋อ อ๋อ
ฮะ
ขอนอนได้ไหมครับ
คิวกำลังขึ้นขา นี่ ครับ แล้วก็มาถึง ต้นผึ้ง แล้วนะครับ ทำไมถึงเรียกว่าต้นผึ้งอ่า เพราะว่า ข้างบนมันมีผึ้งไงครับ นี่คือต้นยางยักษ์ครับ
เป็นต้นผึ้ง
ไม่ใช่ครับต้นยาง
เหรอ
ข้างบนเป็นผึ้งเห็นไหมเห็นรังผึ้งปะ
ใช่
ขาวๆอ่ะ อันนี้ก็เป็น จุดเติมน้ำครับ เรียกว่าวังแพรวานะครับ แล้วก็จะไป กันต่อ <coughs> จำได้ว่าต้องขึ้นยับยับ อีกสี่ร้อย สภาพง่วงเหลือเกิน ครับ เราก็จะขึ้น เขาเขียวครับ ตอนนี้เกณฑ์หกห้าหก เลยประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถึงยอดเขาเขียว นี่แค่ สิบห้าจุดเจ็ด เราเองเดี๋ยวชิบหาย ยากนะเนี่ย ไม่ใช่ไม่ยาก beginner นี่ตาย กูไม่น่า ให้น้องมาเลย <laughs> สงสาร จำทางตรงนี้ได้แล้วเดี๋ยวพ้นตรงนี้ไป ก็งัดขึ้น แล้วก็จบแล้ว ตรงงัดขึ้นเนี่ย งัดขึ้นสุดอยู่นะ หมดแรงแล้ว ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดห้าเก้า เที่ยงครับ วิ่งมาได้ สิบหกจุดห้าเจ็ด กิโล น่าจะเป็น ป้ายที่ รักที่สุดละ สำหรับเลสนี้ ครับ เห็นออฟอัพฮิว
ไปก่อนก็ได้นะครับ
โอ้ผม แนวฮิโร่ก็ประมาณนี้ครับ ดาวแบบเนี้ย ไปสองโล สองโลกว่าๆนะครับ ตอนนี้ สิบแปดจุดแปด โลครับ น่าจะเหลือประมาณ สองกิโล ตอนนี้ไม่ไม่ไหวจริงไม่ไหวคือ เอาของกินมันน้อยเกินไป หัวใจเหลือร้อยสามสิบแล้ว ก็ ไม่ขาไม่มีแรงก้าว อ่อนเหลือเกินหาเอ้ย หมด หมดไม่มีอาหารเลย อีกประมาณ โลนิดๆนะครับถึงละ เดินอย่างเดียวเลย ไม่มีแรงหมดแรง ลุกขาไม่ขึ้นขาดสารอาหาร น้ำตาลในกระแสเลือดหมด เติม ซองสุดท้าย อู้นู่นเลย ว้า ต้นพึ่ง ไปไปต่อ น้อยจะเป็นการลงลากไม้นะครับ ผมก็ไป น้ำร้อนบอกครึ่ง สวัสดีครับ อย่าหาทำนะ
โคตรร้อน โดนเลยพี่ ถึงแล้วพี่
ห่วงชิบหาย โอ้ชีวิต ขอบคุณมากครับ บันไดอีก อืม สวัสดีครับ
ถ้าสมมติว่าพรุ่งนี้เขามีวิ่งอีกจะวิ่งไหมครับ
พอแล้ว
พอแล้วมีกี่วันก็วิ่งทุกวันเลย
พอแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ลองเทคครับลองเทค สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่ะความพิเศษนะ ซี อี โอ ยกถ้วยให้เลยนะคะ แล้วก็คุณอ๊อฟพรศักดิ์นะคะ มอบรางวัลให้กับ แชมป์อันดับสองหญิงของเรานะคะ และนัชชาพาลีทีมไคลาสไคลายแมทที่พ
เอ้ย
เรามอบกันเอง
เป็นไงครับ back to back.